ร้านช็อคโกแลตสดนะคะโหน่ากินมากเลย ดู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  ว้าวเป็นแท่งๆอย่างนี้เลยแผ่นๆอย่างเงี้ย น่ากินมากเข้าไปดูดีกว่า เข้าไปดูดีกว่าเป็นยังไง นี่กระต่าย ฮัลโหล นี่มาคาเดเมีย โอ้ยน่ากินมากเลย น่ากินมากเลย สุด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  เขียนชื่อด้วย เดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อ ต้นอีสเตอร์เหรอเนี่ยมีเป็นลูกกระต่ายด้วย ลูกกระต่ายด้วยอีสเตอร์ ป๊อปคอร์น นี่เป็นรูปหมีรูปหมาเต็มหมดเลย นี่หมาเซนต์เบอร์นาร์ด ที่สวิตยังไม่เห็นเลยเนี่ย น่ารักจัง
Après, tu avais comme ça, je vais prendre peut-être un peu de tout. Juste
นี่
quelques petites boîtes de 8 et après on verra pour qui. Voilà.
สุดยอดเลย อันนี้ก็เป็น
Plus belle boîte possible. Ok, d'accord.
ทอฟฟี่ช็อกโกแลต
Ça marche. Ok, bisous. Bisous.
ราคาก็แพงกันนะเนี่ย นี่ ช็อกวัน อันนี้น่ารักนี่ทำเป็นเหมือนกับ แผงไข่ เป็นแผงไข่นะน่ารักน่ารัก
Ha? 20 Swiss franc? Naulay pa na.
ชอบแบบนี้อ่ะ กินแผงนี้สะใจ เบาหวานขึ้นแน่นอน โอ้ราคาแรงแล้วนะ 62.55 ว้าว